ก็สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ในช่องสิงโตหนึ่งแปดห้าหกอีกเช่นเคย และในวันนี้ผมก็จะมา มาพาขึ้นทุกคนมาพาขึ้นแรงกันนะครับท่านผู้ชม งั้นมาดูกันซิว่าเราจะรอดหรือจะตายนะครับ แต่ตอนนี้ผมเจอคนผมแยกแล้วครับ เราเจอคนเราต้องถอยก่อนนะครับท่านผู้ชม เราคิดสู้หรือไม่สู้ หรือจะสู้เราก็สู้ไปครับ ถ้าเราไม่สู้ก็ไม่ต้องสู้ครับ ตอนนี้ผมมาโดดที่นี่และจังหวะนี้ผมไปแล้วครับ มันโดดก่อนผมมันไปตรงนั้นแล้วจังหวะนี้ผมอยู่ทำไมอะครับ อยู่ทำไมอะครับท่านผู้ชมจะอยู่ให้มันยิงทำไมล่ะครับ อย่าอยู่ให้มันยิงเลย โดนยิงหัวแตกดิ ไปดีกว่าเรา เฮ้ยบั๊กโอเคไปบั๊กแล้ว เกือบไม่รอดแล้ว โอเคผมได้ซองควง โอเคผมได้ซองควงมาแล้วครับครับท่านผู้ชม นี่ผมก็จะได้ เอาเขาจะมาสอนวิธีการขึ้นแรงนะครับแบบเกลียนเกลียนด้วยนะครับท่านผู้ชม จังหวะนี้ผมก็เจอปืนแล้วแต่จังหวะนี้เจอ เอ็ม พี เจออะไรไม่รู้สกาเอ้ยสกาสกา สกาครับท่านผู้ชม ตอนนี้ผมเจอสกาเฮ้ยผมเจอสโคปฟรีเฮ้ยไม่ใช่แล้วนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ผมต้องการของมากๆเลยอะขาดของวันนี้ขาดของ เราขาดของมากๆเลยอะ ท่านผู้ชมครับอย่าขาดของนะครับขาดของปุ๊บ แบบเราตายเลยนะครับท่านผู้ชมตอนนี้เราขาดของอยู่นิดเดียวคือแบบขาดของแบบเยอะมากเลยอะของไม่เต็มไม่พร้อมเราถ้าเราคิดว่าไม่พร้อมหรือเราพร้อมอะเราก็พร้อมครับแต่ตอนนี้ผมไม่พร้อมเพราะว่าผมเจอคนแล้ว ก็ต่อผมก็ถอยครับ ผมจะอยู่แต่บ้านตรงนี้ครับท่านผู้ชม ผมจะแอบส่องทุกที่ทุกเวลา เขาแอบส่องหัวผม ไอ้โกง ท่านผู้ชมครับมันโกง มันยังโกง ไม่ใช่วิธีนี้โคตรเกลียดอี สัตว์ ผมชอบ ท่านผู้ชมครับ ทุกคนมันโกงไหมครับกดไลค์รายงานตัวด้วยนะครับ กดเลยกดดีครับมันโกง ผมจะเอาคลิปนี้ไปลงครับ ผมจะเอาคลิปนี้ไปลงให้ทุกคนรู้ว่าไอ้คนนี้แม่งโคตรโกง ไปครับท่านผู้ชมวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย